ครับคุณลูกค้าคุณผู้ชมที่น่ารักครับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับครอบครัวให้กับคนที่เรารักให้กับตัวเราเองนะครับวันนี้ผมขอนำเสนอนะครับหมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบ หลังนี้เลยนะครับซึ่งจะอยู่ในโซนของลำลูกกาคลองสองใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าคูคตนิดเดียวนะครับซึ่งเป็นบ้านที่ตกแต่งนะครับต่อเติมรีโนเวทไว้พร้อมอยู่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับหลังนี้นะครับท่านยังสามารถที่จะกู้ได้เต็มนะครับโดยไม่ต้องดาวน์นะครับยังมีบริการยื่นกู้ให้ฟรีนะครับความงามความน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวคุณลูกค้าตามผมไปดูข้างในกันเลยนะครับเชิญครับ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in.
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบ ลำลูกกาคลองสองหลังนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะครับเพื่อเป็น ของขวัญนะครับให้กับครอบครัวให้กับ คนที่เรารักหรือให้กับตัวเราเองนะครับ ท่านสามารถที่จะ ติดต่อนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นกับ หน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับทีมงาน ที เค เฮ้าส์ นายหน้าอสังหาผู้ซื่อสัตย์นะครับ ยินดีให้บริการกับคุณลูกค้าที่น่ารักด้วยความเต็มใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามเพจ ที เค เฮ้าส์ นายหน้าอสังหาผู้ซื่อสัตย์แล้วก็กด Subscribe ที เค เฮ้าส์ นายหน้าอสังหา ผู้ซื่อสัตย์ทาง YouTube ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวพบกับผมหลังต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ